วายนบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากระหม่อม มุงกาคองแต่จอมปฐมบรมสี
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเสาเข็มมหากุศล เพื่อสมทบทุนซื้อเสาเข็มพื้นรอบพระอุโบสถทอดณวัดนาคราช สังกะสีตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปด เวลา สิบนาฬิกา เนื่องจากวัดนาคราชสังกะสียังขาดแคลนเสาเข็มเพื่อใช้ในการบูรณะพื้นรอบพระอุโบสถจำนวน สี่ร้อย ต้น ต้นละ หกร้อย บาท ทำบุญผ้าป่ากองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือตามกำลังศรัทธา จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ กำหนดการทอดผ้าป่าสามัคคีเสาเข็มมหากุศลณวัดนาคราชสังกะสี ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปด เวลา สิบนาฬิกา ทอดถวายองค์ผ้าป่า ประธานฝ่ายสงฆ์พระประหลัดสมชาย ปภัสโร ร่วมทำบุญโอนปัจจัยผ่านธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชีวัดนาคราช เลขที่บัญชี หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เก้า หก สอบถามเพิ่มเติมกับเจ้าวาดวัดนาคราชโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม และ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า แปด ศูนย์ หก ห้า ขออนุโมทนากับทุกท่านครับ
ไทยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมที่ใจบุญใจกุศล บริจาคจตุปัจจัยมาบูรณะโบสถ์ดินโบสถ์ของวัดนาคราชนะครับก็ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณสารสมบัติจงทุกประการเถิด
ตยาถ้วยคุ้มค่าจังพร้อมใส่เพียงพร้อมมาห้อมใส่มโนไม่น้อมขาบย่อวายขอได้เพิงเข้าถึงพระนิรพานขอสัพ